สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นหลังเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง Asian Youth Games ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ ซึ่ง จากที่หลายคนพูดถึงทีมเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็บอกว่าทางผู้บรรยายได้พูดไว้ว่าเกาหลีใต้ชุดนี้เป็นชุดที่อายุค่อนข้างน้อยนะครับเหมือน สิบสี่ สิบห้า ก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะดูเล่นแล้วอาจจะดูไม่มีทรงมาก ส่วนทางฝั่งไทยก็จะมี ยู สิบเก้า ยู สิบเก้า คือ สิบแปด ลงไปนะครับ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก ประมาณนี้ ซึ่งเราอาจจะอายุเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าประมาณอาจจะถึง สอง หรือ สาม ปีอ่าหรือเราจริงๆก็อาจจะมีตัวอายุน้อยกว่านั้นด้วยนะครับที่มาปนๆอยู่ก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอาจจะสองอ่า สองหรือ สาม ปี หรืออาจจะมี หนึ่ง ปีบ้างเป็นบางคนรวมๆแล้วเนี่ยคืออ่าแฟนวอลเลย์บอลน่าจะคาดหวังว่าเราควรจะชนะเขาได้ สาม เซตรวดแหละแล้วก็อาจจะไม่พอใจซึ่งผมมาดูเกมเมื่อวานแบบละเอียดละเอียดละเอียดนิดนึงก็รู้สึกว่ายังดูขาดขาดเกินเกินนะครับเกมดูไม่ไหลลื่นซึ่งชุดนี้หลายคนก็ แทนที่ก่อนอันนี้ก็ให้ความหวังแหละแต่ตอนนี้หลายคนเริ่มเป็นห่วงเพราะว่ามันเคยมีกรณีดราม่าที่นักกีฬาบางคนประมาณว่าพอมีคนชมเยอะอาจจะมีอาการเหลิงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันมีมูลนะครับไม่ใช่ไม่มีเพราะผมเนี่ยได้อ่าก็คือได้ข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆแต่คงจะไม่ระบุว่าเป็นใครก็อาจอยากจะอยากอยากจะก็คืออยากจะเตือนน้องนิดนึงส่วนแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยที่มองว่าโอ้ยพอเสียเซตแล้วก็โวยวายว่านักกีฬาอันนี้ผมก็มองว่าไม่เหมาะเช่นกันไม่ใช่หมายความว่าโอ้ยพอนักกีฬาเหลิงหรืออะไรประมาณนี้คุณจะมีสิทธิ์ด่าว่านักกีฬาขนาดนั้นก็ ให้คำแนะนำไปในทางที่มันมีเหตุผลดีกว่า เอาเป็นว่ารูปเกมโดยรวมเนี่ยยังไม่ถูกใจจาก ยู สิบเก้า ที่ผ่านมาเพราะว่าในตอน ยู สิบเก้า หญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยอาจจะแรกๆดูไม่ค่อยดีเล่นไม่ได้หรืออะไรต่างๆตีไม่ตายแต่ว่าพอมีการปรับจูนหรือได้จิตวิทยานะครับมีการกระตุ้นอะไรต่างๆปรากฏว่าเราชนะในนัดหลังๆด้วยนะครับแล้วสามารถกลับเอากลับมาชนะเยอรมันได้แล้วก็ชนะเบลเยียมได้ชนะทีมใหญ่ๆนะครับซึ่งอันดับที่จบก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรคราวนี้นะครับหลังจากนั้นแหละครับผมโอ้โหปรากฏว่า นักกีฬาที่เก่งๆบางคนนะครับเหมือนมีอาการเหลิงหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ขึ้นอยู่กับว่านักกีฬาเนี่ยได้รับข้อมูลทางโซเชียลแล้วจะรู้สึกยังไงซึ่งมันส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเกิดกับเด็กสูงเพราะว่าเด็กสูงเขาคิดว่าเอ้ยแหมตัวเองสูงแล้วเก่งแล้วอะไรประมาณนี้น่าจะมีอารมณ์ประมาณนี้ยิ่งมีแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าพี่นะครับหมายถึงว่าแฟนวอลเลย์บอลก็จะเรียกนักกีฬาว่าพี่แสดงว่าแฟนวอลเลย์บอลก็อายุน้อยเหมือนกันมีชมมีอะไรต่างๆแล้วก็มีไปเถียงไปว่าทางแฟนวอลเลย์บอลคนอื่นด้วย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับนักกีฬาที่เป็นเด็กคล่องดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างทัวร์นาเมนต์นี้สิริการดาก็ทำหน้าที่ได้ดีรวมไปถึงนักกีฬาที่อาจจะเป็นตำแหน่งอื่นอย่างตัวเซตหรือลิเบโรอะไรแบบนี้เขาก็พยายามเต็มที่ รวมไปถึงสุรุตยาเออะตัวหัวเสาที่ตัวไม่สูงนะครับแต่ว่าก็พัฒนาตัวเองคือเนี่ยถ้าอยากจะติดทีมชาติหรืออยากจะได้เล่นสโมสรนักกีฬาคล่องเนี่ยต้องสู้กับนักกีฬาสูงซึ่งอาจจะ คือเขารู้แล้วล่ะว่าเสียเปรียบเรื่องสูงดังนั้นเขาก็พยายามพยายามพัฒนา skill หรือว่าอะไรต่างๆส่วนนักกีฬาสูงแน่นอนนะครับพอมีความสูงเป็นต่อก็อาจจะชะล่าใจสักนิดหนึ่งแล้วที่ผ่านมามันก็จะมีดราม่ามีประเด็นอะไรต่างๆว่าอาจเหมือนอาจจะพอได้รับคำชมเยอะๆอาจจะมีเหลิงบ้างอะไรบ้างซึ่ง ผมก็คงไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครแต่ว่าเรื่องนี้มันก็มีมูลอยู่หรือถ้าเกิดว่าลองติดตามข่าวจากทาง โรงเรียนพวกโรงเรียนโรงเรียนที่เขามีนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติเนี่ยก็น่าจะพอรู้ได้ว่าน่าจะมีใครหรือว่าอะไรมันมันก็มีบ้างนะครับมันก็มีบ้างแล้วก็มันไม่ใช่แค่คนเดียวถ้าให้นับดีๆเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆดูแล้วน่าจะสามคนขึ้นไป <laughs> หรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับที่ผมบอกว่าก็ไม่ควรจะว่านักกีฬาอะไรขนาดนั้นไม่น่าไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่านักกีฬาแรงๆเนี่ยนักกีฬาก็คงจะเสียความมั่นใจให้ก็อยากจะให้มีเหตุผลและอย่างหนึ่งเขาอยู่กับโค้ชนะครับผมเชื่อว่าโค้ชเนี่ยเห็นพฤติกรรมแล้วก็อาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงอยู่ก็ได้ไม่ให้มีอะไรประมาณนี้ซึ่งข้อผิดพลาดจากการที่เสียเซตให้กับทางเกาหลีใต้เนี่ยหลายคนมองแล้วมันแบบว่าเฮ้ยมันไม่น่าเกิดเพราะว่าในเซตที่สองเนี่ยนำอยู่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า แต่ว่าโดนไปหกแต้มรวดและแพ้ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า คือชนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชนะแบบสามเซตรวดหรือชนะเสียเซตหรือชนะสามต่อสองไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าทุกคนตั้งใจเล่นเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ชนะแล้วมีช่องโหว่มีความผิดพลาดแบบไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเท่าที่ผมดูเนี่ยมีลูกเสียง่ายๆเยอะนะครับอย่างเช่นลูกที่ ทางเกาหลีใต้ฟรีบอลมาหรืออะไรเนี่ยแล้วก็เสียด้วยเขาเขาก็ แก้บอลมาไม่ดีแต่เรากลับแก้ไม่ดีกว่าทั้งๆที่ลูกนั้นเราควรจะได้บุก ผมเหมือนกับว่าเราตกใจแล้วไม่ทันตั้งตัวว่าลูกจะมาในลักษณะแบบนี้มันไม่มีอะไรนะครับปรากฏว่าแก้บอลแล้วเสียเสียซะอย่างนั้นนะครับมันก็เป็นอะไรที่จังหวะแปลกๆหากดูภาพรวมนะผมมองว่าสองคนที่ สองสามคน ประมาณที่ที่ทำได้ดีนะครับก็จะมีศศิธรเจตะที่ยังทำได้ดีเหมือนเดิม จังหวะบอลเร็วอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนทีมเวิร์กยังไม่ได้สิริการดาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับสรุตยาเออะก็ ก็ก็ถือว่าเต็มที่ขณะที่กรกนกกรกนกนี่เป็นสายพลิ้วนะครับอาจจะคนละแบบกับทางทางผักกาดผักกาดนี่เขาจะแบบว่าแข็งแรงอ่าก็ก็มีความพลิ้วแต่ว่า กรกนกเนี่ยจะมีลีลามีจินตนาการค่อนข้างดีอาจจะด้วยอายุที่มากกว่าด้วยแต่โดยรวมแล้วนะครับเดี๋ยวทางโค้ชคงไปแก้ไขเองว่าจุดไหนมันเสียจุดไหนมันไม่เสียเล่นแบบนี้เล่นแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็ให้ปรับแก้กันไปซึ่งในนัดเจอฟิลิปปินส์เนี่ยก็ ก็คือทีมชาติไทยก็คงจะพยายามทำผลงานให้ดีซึ่ง เวลาในการแข่งขันวันนี้นะครับ น่าจะเป็น สิบห้านาฬิกาสามสิบ ไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเหมือนเวลาเนี่ยจะจะพูดไม่เหมือนกันนะ ครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางวอลเลย์บอลเยาวชนสาวไทยถึงแม้ว่าจะมีช่วงที่นักกีฬาอาจจะมี โดนชมมากจนแบบว่า ชะล่าใจหรือเล่นแบบติดประมาทหรืออาจจะไม่ตั้งใจซ้อมอาจจะทำให้วินัยหลุดหรือวินัยเสียไปบ้างก็ ช่วยกันกระตุ้นน้องให้มาให้ถูกทางนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปไปด่าไปว่าหรืออะไรประมาณนี้มันมันก็อาจจะมากไปหรือถ้าเกิดว่าจะกระตุ้นด้วยคำแรงๆก็ใช้คำที่แสดงเห็นถึงความหวังดีมันมันจะดีกว่า ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ